สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิพาพี่น้องมาทำบุญให้อาหารปลาครับพี่น้อง อยู่ที่วัดหัวกระบือครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สถานที่ให้อาหารปลาครับพี่น้อง ก็สิมีผู้คนพาครอบครัวมาครับพี่น้อง ให้อาหารปลา โอ้ ปลาโตใหญ่เลยครับ นี่ ขนมปังคือเก่าครับพี่น้อง พอดีมีหน้าเพิ่นให้มาคือเก่าครับพี่น้อง บ่าวทองสิลองให้บ่ครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ โตใหญ่เลยครับ โตใหญ่แล้วว่ะ ใหญ่คักเลย เบิดเลย มีไผถือกล้องให้แป๊บเดียวนึง พี่น้อง สถานที่บ่อนให้อาหารปลาครับพี่น้อง มีสองวังครับพี่น้อง อีกวังหนึ่งอยู่เป็นวังนาคราช ครับพี่น้อง บ่าวทองก็จะเปลี่ยนบรรยากาศมาให้ฟังเลยครับพี่น้อง ระดับ 10 โลครับนี่ 5 โล 10 โลก็ใหญ่ ครับพี่น้อง หลังจากบ่าวทองไปให้อาหารปลาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่าวทองก็สิมาพาชมเที่ยวหลังคลองวัดหัวกระบือครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยตอนเย็นๆ นะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงครึ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลย ครับ มีสะพานครับพี่น้อง วิ่งออกกำลังกายได้สบายครับ คลิปเก่าๆ สมัยก่อนบ่าวทองก็เคยมาถ่ายครั้งหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยครับพี่น้อง คลองหลังวัดหัวกระบือครับพี่น้อง เส้นทางเนี่ยก็สิไปพุ้น ขวามือก็สิออกไปพุ้น วัดคลองสวนคลองม่อนครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิมีคนตึกสะดุ้งอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศยามเย็นๆ ครับพี่น้อง เนี่ย เพิ่นหว่านแหครับ เพิ่นหาปลา ได้บ่วะ คนหาปลาครับพี่น้อง หว่านแห โอ้ บ่มีว่ะ บ่ได้ครับ เมื่อตะกี้บ่าวทองก็ยืนอยู่เทิงสะพานครับพี่น้อง ข้างหลังครับ บ่าวทองลงมาอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นสะพานวิ่งออกกำลังกายครับพี่น้อง สบายๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศตอนเย็นยามแลงๆ ครับพี่น้อง สวยเนาะ ขีตะเวนครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง บรรยากาศริมคลองครับพี่น้อง หลังวัดหัวกระบือเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากมาย่างออกกำลังกายหรือว่าพาครอบครัวมา เป็นสะพานไปยาวเลยครับพี่น้อง ไกล เป็นเกือบกิโลกว่าๆ เกือบ 2 โลมั้งครับพี่น้อง เส้นทางไปหาปลาลิงครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้อง มาถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวทอง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ